สวัสดีครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราเรื่องเราทำ online class กันนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของผู้ผู้ร่วมเรียนนะครับนักศึกษาที่เข้ามาเรียนบางครั้ง อาจารย์ก็อยากจะรู้ว่ามีใครเข้ามาบ้างนะครับ ใน Meet เนี่ยเราสามารถจะเช็ค ชื่อผู้เข้าร่วมเรียนได้ทำเป็น list ไว้ให้นะครับ ซึ่งจะสะดวกขึ้นมาก อันนี้เราเรียกว่า extension นะครับ ซึ่งเป็น extension ที่อยู่บนบน Google Chrome นั่นหมายความว่าอาจารย์จะต้องใช้ Google Chrome เป็น browser ในการ run Meet นะครับ ทีนี้วิธีการผมจะเริ่มต้นจากการติดตั้งตัว extension นี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพูดถึงวิธีการที่เราจะใช้งานมันนะครับ เอาละ step แรกนะครับ เราก็ไป เริ่มต้นเราก็ search คำว่า Meet Attendance เนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอันนี้คือ extension นะครับ พอเราเข้ามาเสร็จก็จะมี extension โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า add extension เพิ่มผมใส่ไปแล้วนะครับ ผมจะลอง remove มันก่อนให้อาจารย์เห็น เราเริ่มต้นเราก็จะคลิกตรง add to Chrome นะครับ add to Chrome พอ add เสร็จแล้วก็บอกว่าเราจะ add extension นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย โปรแกรมก็จะใส่เข้ามานะครับ ซึ่งเราสังเกตง่ายๆว่าอยู่ที่ไหน เราซูมเข้าไปดูนะครับ เราจะมีตัวนี้อยู่นะฮะ ตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็น Meet Attendance ที่เราใส่เป็นรูป Apple นี่เครื่องหมายถูกนะครับ โอเค ขั้นตอนถัดไปนะครับ หลังจากเรา add เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมจะใช้ เราจะทดลองง่ายๆอย่างนี้นะครับ ผมจะลองสร้าง meeting ขึ้นมาอันหนึ่งในของคลาสนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปที่ Calendar นะครับ เสร็จแล้วผมจะลอง add ง่ายๆเลย นะครับ เรา create นะครับ ตั้งชื่อไปว่าอันนี้ เป็น new meeting สมมตินะฮะ โอเคมันเวลาผมใช้ เอาตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ไปถึงประมาณนี้ แล้วก็บอกเป็น add Google Meet นะครับ ทีนี้พอเราทำเสร็จนะครับ ลองคลิกที่ more option นะครับ ว่าอันนี้ assign ให้ใคร หรือจริงๆ จะใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมต้องการให้ใช้กับ class ยาวเชียร์คลาสนี้นะครับ เพื่อเราเลือกคลาสนี้เพื่อให้มันส่งข้อมูลไปยัง คนที่อยู่ในคลาสด้วยนะครับ เราเซฟไว้นะครับ ตอนนี้ผมทำ ทำ class meeting ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ ถัดไปอาจจะไปดูผมยกตัวอย่างเช่น กรณีของคนนี้นะครับ เขาควรจะได้ อันนี้เป็น ไปที่ classwork แล้วไปดูที่ calendar นะครับ จริงๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เขาควรจะได้ appointment อันนี้นะครับ เสร็จแล้วพอคลิกไปนะครับเขาก็สามารถจะ join meeting อันนี้ได้ ทีนี้ก่อนที่จะไปผมจะลองเข้าไปดูที่นี่ก่อน นะครับ สมมติว่าผมจะเริ่มต้น เริ่มต้น การ meet เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ โอเค ก็เริ่มต้น meeting นะครับ นี่ผมขอปิดก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตีจอยเข้าไป ทีนี้สมมติผมเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าอันนี้ถ้าเราดูว่า participant เนี่ยเรามีคนเดียวเพราะผมเข้ามาคนเดียวนะครับ ตัว Meet Attendance มันจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวบอกว่าตอนนี้มีคนเข้ามาหนึ่งคน มีคนเข้ามาหนึ่งคนก็คือเราทีนี้ผมมาที่นี่แล้วผมเข้าไปที่ calendar ของนักเรียน นะครับ เขาก็เห็นอันนี้คลิกไปก็จอยเข้าไป ปิดมันก่อนนะ แล้วผมก็ บางครั้งมันอาจจะขึ้นคำว่า ask to join นะครับ อันนี้กรณีที่โดเมนอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ อย่างเช่นกรณีของมหาลัยเราก็จะเป็นศิลปากร dot edu นะครับ นี้ถ้าเกิดเราเชิญใครก็ตามที่ไม่ใช่ศิลปากร dot edu ตรงนี้แทนที่มันคำว่าคำว่า join มันจะกลายเป็นคำว่า ask to join หมายความว่าคุณต้องคลิกขวาไป นะครับ ทีนี้ไปดูฝั่งฝั่งคนที่ใช้ อันนี้คือฝั่งผมนะ ซึ่งเป็น host หรืออาจารย์ก็แล้วแต่ ก็จะบอกว่าถ้าเราจะให้เขาเข้าเราก็ admit นะครับ เขาจะเข้ามาอย่างนี้ นะครับเขาจะเข้ามาอีกหนึ่งอันนะครับ โอเค พอเข้ามาหนึ่งอันเสร็จ ถ้าเรามาดูที่นี่นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้มันยังเป็นหนึ่งเพราะมันยังไม่ได้ refresh นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่ผมลอง add เข้ามาก่อน ทีนี้ถ้าเรามาดูที่นี่สังเกตดูนะครับตรงนี้เป็นตัวบอกว่าให้มันเช็คหรือไม่เช็ค ผมจะลองปิดและเปิดใหม่ สังเกตดูนะครับ มันกลายเป็นสองแล้วเห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นตัว refresh ว่าว่าให้ให้เช็ค จริงๆปกติสักพักหนึ่งมันก็จะ refresh อยู่เรื่อยๆแต่ถ้าอาจารย์ไม่แน่ใจก็ ก็ toggle switch นี้นิดหน่อย เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าตอนนี้ผมมีสองคน ผมลองคลิกตรงสัญลักษณ์ตรงรูปกระดาษอันนี้นะครับ คลิกไป จริงๆสิ่งที่โปรแกรมทำคือเปิด ตัว Google Sheet นะครับขึ้นมา ตอนนี้สังเกตเห็นว่ามีสองคนอยู่ในนี้ เห็นไหมฮะ ในเวลานี้มีสองคน เพิ่นขออภัยชื่อมันซ้ำกันนิดหน่อย เพราะผมใช้ Account ผมเองนั่นแหละ เปลี่ยนเมลไป นะครับ อันนี้มาหนึ่งอัน เราจะบอกว่าเวลาเท่านี้นะ มาแล้ว สองคนนะครับ เอาล่ะ ลองใหม่ ผมกลับไปที่ Meet ตัวเดิม ตอนนี้มาสองคน ผมจะลองเอาอีกคนใส่เข้ามานะครับ คนถัดไป เดี๋ยวผมปิดนี้ไปหน่อยแล้วกันนะ นี้ถัดไปคนที่สองนะครับ คนที่สองเหมือนเดิมเข้ามาที่ class class work นะครับ แล้วไปที่ calendar แน่นอนผมควรเขาควรจะเห็นนักศึกษาควรจะเห็น appointment นะครับ โอเค การนี้นะ ก็คลิกไป ถูกนะ เสร็จแล้วในนี้ก็บอกว่าเราจะมี โอเคโทษทีอะไรนะครับ แล้วก็ join with Google Meet สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแน่นอนคง ask to join อีกแหละ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นนอกโดเมนอย่างที่ผมบอกนะ ask to join ถ้าผมกลับไปดูที่ Meet ก็ควรจะมีคนถามถามเรามา อาจารย์อาจจะรำคาญนิดหน่อยกรณีที่มี account ข้างนอก แต่ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นคลาสปกติเนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นศิลปากร .edu ซึ่งมันก็จะเข้ามาเงียบๆนะครับ อาจารย์ก็ไม่ต้องไปกด accept หรือ admit แต่อย่างใด โอเค ตอนนี้เข้ามาแล้วนะเอาล่ะ ทีนี้พอเข้ามาเสร็จตอนนี้จะเห็นว่าถ้าผมจะ toggle ตรงนี้นิดหน่อย ตอนนี้ผมมี สาม คนแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะเห็น ถ้ามียาวๆ อาจารย์ก็ toggle ตรงนี้ทีนึงเพื่อดูณขณะนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าอาจารย์อยู่ณเวลาเนี้ย ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเนี้ยมันมีคนอยู่ในคลาสเท่าไหร่มันอาจจะยาวมาก อาจารย์ก็คลิกนี้อีกรอบนึงนะครับ สิ่งที่ทำก็คือว่าเขาก็เปิดไอ้ Google Sheet เนี่ยนะครับ ชีตตัวเดิมนี่แหละ แต่เขาจะต่ออีกคอลัมน์หนึ่งสังเกตดูนะครับ ก็หมายความว่าเดิมเวลาเท่านี้นะครับ มี สอง คน เวลาถัดไปมีถึง สาม คนนะครับ แค่นี้นะก็สามารถจะเช็คเป็นระยะได้ช่วงนี้มีกี่คน ช่วงนี้มีกี่คนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้ strict เรื่องนี้มากมาย เพราะว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วในขณะที่นักศึกษาเข้ามาบางครั้งเราก็ต่ออินเทอร์เน็ตมันก็หลุดบ้างอะไรบ้าง มันก็จะขยับไปขยับมาแล้วครับจำนวน attendees มันก็ขยับไปขยับมานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับของการใช้ Meet Attendance นะครับ จริงๆมันจะมีอีก สอง ปุ่ม ซึ่งผมยังไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่ แต่ว่าโดยหลักการเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นปุ่มแรกเนี่ยหมายความว่าเมื่อกี้อาจารย์เห็นว่าในชีตนั้นมันมีมันมีรายการอยู่หนึ่งหน้าใช่ไหมครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกตัวนี้อีกทีเนี่ยมันจะเปิดชีตที่ สอง เหมือนเราใช้มี multiple sheet ในไฟล์เดียวกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวที่ สอง ตัวที่ สอง ของอันนี้นะครับ มันคือการเปิดได้ Google Sheet ไฟล์ใหม่อีกไฟล์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็สุดแท้แต่ปกติผมไม่ได้ใช้ สอง ตัวนี้หรอก ผมก็ใช้ไฟล์เดียวนั่นแหละ แล้วก็คลิกตรงนี้ไปเรื่อยๆ เป็นระยะระยะ อาจจะอาจารย์หลายครึ่งชั่วโมงคลิกคลิกทีนึง หรือชั่วโมงนึงคลิกทีนึงสอน สาม ชั่วโมง คลิกสักสามครั้งเองนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องมา list ยาวๆอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ Meet Attendance น่าจะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับอาจารย์ในการเช็คชื่อโดยไม่ต้องนั่งจด แต่ก่อนผมต้องใช้วิธี capture หน้าจอตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเหนื่อยเหลือเกินนะครับวิธีนี้ก็จะง่ายมากนะครับ ครับ ก็คงเป็นประโยชน์สำหรับอาจารย์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ